สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับในเดือนกุมภานี้นะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเรามาดูไว้เป็นแนวทางเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยนะเท่าที่เปิดไพ่ดูเนี่ยผมว่ามันก็ ไม่ค่อยจะร้ายแรงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็รู้ไว้ใช่ว่านะอาจจะได้ประโยชน์เกิดประโยชน์อะไรยังไงบ้างเนี่ยก็ถือว่าโมทนาบุญกันไปนะครับอ่ะเรื่องแรกเขาบอกว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยนะ เอ่อให้ระวังนะครับในเรื่องของของมีคมนะหรืออุบัติเหตุอะไรที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับอันนี้จะเรียกว่ารวมถึงในเรื่องของอ่า รถชนนะครับรถชนนี่หมายถึงว่ารถชนแต่ตัวเราไม่ได้เป็นอะไรนะ <laughs> ก็เรียกว่ามันยังเกี่ยวกับเหล็กเนาะแล้วก็ถ้าว่าเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความประมาทเลินเล่อนะเออมีดบาดบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะก็ทางกายภาพนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์อ่ะถัดไปนี่ก็อีกเช่นกันนะครับ อุบัติเหตุร้ายแรงอะไรเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะมีหรอกนะครับแต่ในเรื่องของการปวดคอปวดหลังปวดไหล่เนี่ยนะครับในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมเนี่ยอันนี้นี่พึงระวังนะพึงพึงเขาเรียกว่าอย่างว่านะคนยุคใหม่นี่เขาก็ทำงานเนี่ยตามออฟฟิศกันนะครับแหมบางทีมันจ้องหน้าจอนานๆนะครับมันก็จะผ่านมานะเข้าสู่ใบที่สามนะครับแหมก็อาจจะมีการปวดตาล้าตากันบ้างนะก็เป็นธรรมดาเนาะชีวิตคนเรานะครับจะสุขีสโมสรตลอดไปมันก็ไม่ใช่เรื่องใช่ป่ะเออประมาณนั้นเนี่ยวันนี้ก็เอามาพูดคุยกันแค่นี้สั้นๆง่ายๆนะครับก็รักษาสุขภาพแล้วกันนะไม่มีอะไรทดแทนสุขภาพที่แข็งแรงได้นะครับ